สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต่อเติมบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องครัวหรือโรงจอดรถเนี่ยแล้วมีปัญหาน้ำรั่วบริเวณรอยต่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้เกายกตัวอย่างให้ดู สมมุติอันนี้เป็นผนังบ้านเราใช่ไหมครับอันนี้คือแผ่นหลังคาที่เราต่อเติมออกมา เวลาน้ำมันรั่วมันจะอย่างนี้ครับฝนมันจะตกตรงนี้น้ำจะไหลนี้มันก็จะลงไปตามร่องรอยต่อตรงนี้ครับ เพื่อนๆที่กำลังคิดว่าจะเอาซิลิโคนหรือ PU ไปยิงนะครับหรือว่าใครที่ทำแผ่นปิดข้อ flashing ไว้แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่หายเนี่ยมาดูเลยว่าทำยังไงวิธีแก้ของมันให้หายนะครับ ที่เก่าแนะนำเลยตัวเนี้ยใช้แล้วจบจริง เป็นแผ่นปิดรอยต่อตัวนี้นะครับ อายุการใช้งาน 10 ปี ฟังชัดๆเลยนะครับ 10 ปี อายุการใช้งาน 10 ปีนะครับ เราก็ตัดแผ่นออกมา เราใช้ตัวฟอยล์ตัวนี้เป็นตัวกันน้ำอย่างเงี้ยสมมุตินี่เป็นผนังบ้านใช่ไหมตัวนี้เป็นหลังคาเราแปะ เราเอาตัวนี้ออกมาสักครึ่งหนึ่งก่อน ตัวกระดาษนะครับ ตัวกระดาษกาวเนี่ยเราแปะออกมาฉีกมาครึ่งหนึ่ง